กระสือยายสาย วิญญาณหิวโหยแห่งปลายทุ่ง ในหมู่บ้านเงียบสงบริมทุ่งแห่งหนึ่งยายสาย เป็นหญิงชราผู้โดดเดี่ยว อาศัยอยู่กระท่อมปลายทุ่งเพียงลำพังไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านของเธอ เพราะข่าวลือที่ว่าทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงจะเห็นแสงสีแดงลอยวนอยู่บริเวณบ้านนั้น พร้อมกลิ่นคาวเลือดและเสียงครางเบาๆดังก้องออกมาในความมืด หลายปีก่อนยายสายเคยเป็นหมอตำแยของหมู่บ้านช่วยทำคลอดและรักษาคนมานักต่อนัก แต่เมื่อหมอหลวงคนใหม่เข้ามาทุกคนก็เริ่มละทิ้งเธอ จนวันหนึ่งเด็กที่เธอทำคลอดกลับตายปริศนายายสายถูกกล่าวหาว่าใช้วิชามืด พ่อแม่เด็กสาปแช่งเธอและไม่มีใครกล้าให้เธอเข้าใกล้อีก ไม่นานหลังจากนั้นผู้คนเริ่มพบซากสัตว์เลี้ยงไร้เครื่องในหรือลูกวัวที่เพิ่งคลอดตายแห้งในเล้า และทุกครั้งจะมีคราบเมือกแวววาวลากยาวจากบ้านยายสายไปยังซาก น้ำ เด็กสาวจากเมืองที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับยายที่หมู่บ้าน ได้ยินเรื่องราวลึกลับนี้จากเพื่อน หาหะ ที่โรงเรียนแต่เธอกลับไม่กลัวกลับสนใจในตัวยายสาย และพยายามเข้าไปพูดคุยด้วย เมื่อความสัมพันธ์เริ่มแน่นแฟ้นน้ำก็เริ่มฝันแปลกๆถึงร่างไร้ตัวลอยเหนือทุ่ง และแสงสีแดงที่ส่องมาถึงเธอทุกคืน เธอเริ่มพบความจริงว่ายายสายอาจไม่ได้เป็นแค่ หญิงแก่ แต่คือ กระสือ ผู้ต้องคำสาป และสายใยบางอย่างระหว่างเธอกับยายสายก็กำลังเชื่อมโยงกันอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ น้ำพบตำราผูกวิญญาณในหีบใต้พื้นบ้านของยายสาย และรู้ว่ายายสายกำลังจะตายวิญญาณกระสือ จึงต้องหาผู้สืบทอดร่างต่อไป และน้ำคือผู้ที่เลือดต้องตรงกัน เท่านั้นถึงจะรับช่วงต่อได้ ในคืนพระจันทร์เต็มดวงน้ำต้องตัดสินใจ จะช่วยปลดปล่อยยายสายจากคำสาปหรือยอมรับชะตากลายเป็นกระสือคนใหม่